หลังจากมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้นะครับ แม้ว่าศาลจะวินิจฉัยนะครับว่าการกระทำของพรรคก้าวไกลเนี่ยถือว่าเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อการล้มล้างการปกครอง แต่ พรรคก้าวไกลขอยืนยันอีกครั้งว่า เราไม่ได้มีเจตนานะครับเพื่อ เซาะกร่อนบ่อนทำลายหรือแยกสถาบันพระมหากษัตริย์ออกจากชาติแต่อย่างใด นะครับนอกจากนี้ พวกเรายังกังวลว่า คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญวันนี้ อาจก่อให้เกิดผล กระทบ ต่อการเมืองไทยในระยะยาวอีกด้วย เช่น อาจกระทบต่อความสัมพันธ์ทางอำนาจระหว่าง ฝ่ายนิติบัญญัติ กับศาลรัฐธรรมนูญในอนาคต อาจกระทบต่อความเข้าใจ และการให้ความหมายต่อระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข หลักการสำคัญของระบอบการเมือง ไม่มีความชัดเจนแน่นอน สิ่งที่ เคยกระทำได้ในอดีต ทั้งในสมัยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ หรือในสมัยระบอบประชาธิปไตย อาจกลายเป็นการล้มล้างการปกครองได้ในปัจจุบันและอนาคต ยังกระทบ นะครับอาจจะกระทบ เรื่องสำคัญอีกเช่น การตีความว่าอะไรคือการล้มล้างการปกครอง อาจจะเกิดปัญหา ที่ พวกเราเข้าใจหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนแน่นอนไม่ตรงกัน มีความคลุมเครือ ทั้งในแง่การตีความข้อเท็จจริงข้อกฎหมาย และเจตนา คำวินิจฉัยในวันนี้อาจจะก่อให้เกิดปัญหาต่อดุลยภาพ ระหว่างประชาธิปไตยกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ในระบอบการเมืองไทยในอนาคต อาจจะทำให้ สังคมไทยสูญเสียโอกาสในการใช้ ระบบรัฐสภา ในระบอบประชาธิปไตยในการหาข้อยุติ ความขัดแย้งหรือความคิดเห็นที่แตกต่างกันในสังคมในอนาคต สุดท้าย คำวินิจฉัย ในวันนี้ อาจส่งผลกระทบให้ประเด็นเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์กลายเป็นปมปัญหาความขัดแย้งในการเมืองไทยมากยิ่งขึ้นซึ่งอาจส่งผลกระทบด้านลบ ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เสียเอง พรรคก้าวไกลขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับจากประชาชนที่ส่งมาให้พวกเราตลอดนะครับหลังจากที่มีการอ่านคำวินิจฉัย แต่อย่างไรก็ตาม คำวินิจฉัยในวันนี้ จะไม่ได้กระทบเฉพาะพรรคก้าวไกลเท่านั้น แต่จะกระทบ ต่อความเป็นประชาธิปไตยของประเทศและสิทธิเสรีภาพของประชาชนทุกคน ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้และผลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจึงเป็นเรื่องของพวกเราทุกคนไม่ใช่ของพรรคก้าวไกล เป็นเรื่องของ อนาคตของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เท่านี้ครับ ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ การดำเนินการใดๆหลังจากนี้ที่เกินสมควร ยืนยันว่าจะทำให้ประเด็นเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ กลายเป็นปมปัญหาความขัดแย้งในการเมืองไทยยิ่งมากยิ่งขึ้นซึ่ง พรรคก้าวไกล เรามีเจตนาที่จะยุติ นะครับลดการนำประเด็นเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์เข้ามาเป็นประเด็นความขัดแย้งในสังคมไทยเพื่อให้เกิดเสถียรภาพและความมั่นคงของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข นะครับข้อเสนอ ของสสพรรคก้าวไกล ก็ด้วยเจตนาแบบนี้แหละครับ เจตนาที่จะไม่ทำให้มาตรา 112 กลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองในการทำลายซึ่งกันและกันไม่เปิดช่องให้ใครผูกขาดความจงรักภักดีไว้กับตัวเอง และอาศัยความจงรักภักดีนั้นแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัว ซึ่ง ส่งผลให้เกิดความขัดแย้งทางการเมืองอย่างปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเป็นส่วนหนึ่งสำคัญ ในวันนี้ นะ ก็เป็นประเด็นอย่างที่เรายืนยันว่าเรามีเจตนา ไม่ใช่อย่างที่ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัย นะครับ
การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาไม่ใช่แค่พรรคก้าวไกลที่เสนอนโยบายเนี่ยครับมีพรรคการเมืองอื่นด้วยนี่มีความคิดเห็น
ก็ผมต้องถามว่า ถ้าศาลบอกว่าการ มีนโยบายในการหาเสียงเรื่องแก้ 112 เป็นการ ลด สถานะ ของพระมหากษัตริย์เข้ามาอยู่ในความขัดแย้งทางการเมืองนะครับ ให้มาเป็นคู่ขัดแย้งกับประชาชนผ่านการเลือกตั้งใช่ไหมครับ คำถามผมก็คือว่าดังนั้นพรรคการเมืองที่รณรงค์หาเสียงว่า ตนเองเป็นผู้จงรักภักดีอีกพรรคหนึ่งไม่จงรักภักดี นะครับหรือโจมตี ว่าอีกพรรคหนึ่งมีเจตนาที่ เป็นลบ ต่อพระมหากษัตริย์หรือมีการขึ้นรูปพระราชวงศ์ ในเวทีหาเสียงถือว่าเป็นการลดทอน บ่อนเซาะทำลายทำให้พระมหากษัตริย์ไม่อยู่ในสถานะที่เป็นกลางทางการเมืองไหมครับ
ครับก็เท่าที่เห็นเท่าที่ฟังมานี้ก็คำสอดคล้องความคิดเห็นผมก็สอดคล้องกับที่คุณชัยธวัชได้พูดไปเมื่อกี้นะครับเราก็ต้องยืนยันเจตนาว่าบริสุทธิ์ใจแล้วก็ไม่มีวาระซ่อนเร้นแต่อย่างใดแล้วก็ไม่มีความตั้งใจที่จะแยกสถาบันพระมหากษัตริย์ออกจากความมั่นคงของชาติอย่างในลักษณะแบบนั้น และที่พูดเป็นภาษาอังกฤษเมื่อกี้ก็กังวลอยู่ 2-3 เรื่องก็คือนิยามของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขใช่ไหมครับกังวลใจในเรื่องของ boundary ก็คือขอบเขตระหว่างนิติบัญญัติกับทางศาลรัฐธรรมนูญว่าตกลงแล้วอะไรทำได้ทำไม่ได้อะไรยังไงทั้งหลายใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการ วินิจฉัยด้วย อะไรที่ไม่ได้เป็นข้อเท็จจริงเยอะใช่ไหมครับอาจจะมีเรื่องเจตนาแทนหรือมีเรื่องของจินตนาการต่างๆนานา แล้วถ้าเกิดลงในรายละเอียดลงไปกว่านั้นก็คงจะเป็นเรื่องสำคัญสำคัญทางนิติรัฐนิติธรรมอย่างเช่นการสันนิษฐานว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ไว้ก่อนสิทธิในการเข้าถึงการประกันตัว สิทธิในการรวมตัวเพื่อเรียกร้องความเปลี่ยนแปลงในสังคมใช่ไหมครับ right to assembly right to bail presumption of innocence อันนี้มันเป็นเบสิกมากๆในระบบประชาธิปไตยแล้วก็เลย สื่อสารกับ ผู้สื่อข่าวต่างประเทศว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยก็มันไม่ได้เป็นเรื่องของผมคนเดียวนะครับแล้วก็ไม่ได้เรื่องชะตากรรมของพรรคก้าวไกลอย่างเดียวแต่มันเป็นเรื่องของสุขภาพมันเป็นเรื่องของอนาคตของระบอบประชาธิปไตยในประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับก็เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าเสียดายว่าเรามีโอกาสที่จะ ออกจากความขัดแย้งที่ อาจจะมีคนนำเอาสถาบันพระมหากษัตริย์มาอยู่ในความขัดแย้งแล้วใช้รัฐสภานี้ที่ไม่มีใครสามารถผูกขาดความคิดได้ว่าควรที่จะเป็นลักษณะไหนแล้วเราหานิยามร่วมกันนะครับตอนนี้ก็ เป็นนิยามที่ออกมาจากคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเท่านั้นซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องดูในรายละเอียดแล้วก็กลับมาหารือกันอีกทีนึงครับว่าจะ เดินหน้ากันต่อยังไงนะครับ